สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแบตเตอรี่ดีกว่าครับนี่พอดีผมได้มาจากในกลุ่ม Facebook มาครับ ก้อนละประมาณ สี่สิบ บาท ถือว่าราคาไม่แพงนะ นี่ครับมันเป็นแบตอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าเหมือนมันเหมือนว่าเป็น power bank แล้วก็เหมือนว่าเขาเลิกอ่ะเขาเลิกกิจการเขาเขาก็เลยแกะมาขายกัน เขาเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นมือหนึ่งมือสองแต่เขาบอกว่าเป็นแบตที่แกะมาจาก power bank หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เป็นแบตที่แกะมาเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วมันก็ขนาดที่บางมากเลยเดี๋ยวเอาเวอร์เนียมาวัดให้ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นแบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลย นี่ครับผมได้มาก็ ก้อนละประมาณสี่สิบบาท ผมสั่งมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดก้อน ดูขนาดมันนะครับเอาเวอร์เนียผมโอเค ขนาดมันนะขนาดด้านนี้มัน อยู่ที่ประมาณ เอาหนึ่งร้อยมิลครับสิบ อะไรเนี่ยเวอร์เนียผม นี่เวอร์เนียพลาสติก ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับตัวนี้ ส่วนด้านนี้ ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ครับส่วนความหนามันมันไม่หนานะครับเขาเรียกว่าความบางมาแล้วกันนี่ มันบางบาง อยู่ที่ สามจุดสอง มิลลิเมตรเองนี่บางมากครับ ผมก็เลยสั่งมาเลยครับเพราะว่าไม่อยากเสียค่าส่งเยอะผมสั่งมาเลยยี่สิบเอ็ดก้อนครับ นี่ปึกหนึ่ง ผมสั่งมาเยอะมากเลย ยี่สิบเอ็ดก้อนตกประมาณแปดร้อยบาท นี่ครับเขาคิดค่าส่งห้าสิบบาท นี่นี่ดูความจุของมันมีเขียนบอกอยู่นะ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย นี่ครับเป็นแบตน่าจะผลิตปีสองพันยี่สิบอะ ก็ประมาณสองปีแล้ว มันบอกห้ามรีไซเคิลด้วยห้ามเอาไปทิ้งถังขยะนะ แบตพวกนี้ต้องถ้าของเสียจำเป็นจะต้องทำลายเป็นพวกแบตเตอรี่พวกสารเคมีนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกัน ตัวหนึ่ง ผมสั่งมาก็ของมันเพิ่งมาถึงครับก็เลยเดี๋ยวว่าจะเอามาประกอบอาจจะมาประกอบพวกไฟตะเกียงเล่นอย่างนี้ ไฟตะเกียงหรือว่าอาจจะมาทำเป็นพวกลำโพงบลูทูธแบบนี้นี่เห็นไหมพวกนี้เป็นแบต power bank ที่ผมแกะมานะเนี่ย เป็นแบต power bank power bank เก่าๆผมแกะเอามาตอนนี้ก็เอามาทำลำโพงบลูทูธอย่างเงี้ยเนี่ยนึกออกไหม
Bluetooth mode.
เนี่ยอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะตัวนี้ก็เดี๋ยวว่าจะมาทำอย่างนี้แหละ หรือว่าจะทำเป็น power box ครับ ก็กะจะมาทำหลายอย่างอันนี้ก็จะเป็น power box ของผมก็อาจจะใส่แบตชุดนี้เข้าไปเยอะๆเลย เพราะว่าแบตมันไม่แพงไงเนี่ย แบตมันขนาดเนี้ยอาจจะ ยัดไปเลยให้เต็มกล่องเนี่ย ยัดไปเลยให้เต็มกล่อง เราก็จะได้เป็น power box ครับตัวนี้ power box ก็มี สิบสอง โวลต์ไว้ชาร์จแบต แล้วก็ฟังเพลงได้ด้วยตัวนี้ เดี๋ยวค่อยดีไซน์ครับ เพราะว่าซื้อมา หรือไม่ก็อาจจะมาทำของเล่นแนวนี้อย่างนี้ เป็นพวกของเล่นอย่างนี้ครับ ที่ว่าเอาแบตมาใช้ แล้วก็เอาที่ชาร์จที่ชาร์จของโทรศัพท์ ที่ชาร์จ Type C มา modify ครับ ก็มันก็ประยุกต์ได้หลายอย่างครับ หรือว่าใครจะไปใช้กับแบตลำโพงบลูทูธก็เป็นประมาณนี้แหละ ต่อ บี เอ็ม เอส ให้มัน นี่นะ แต่อันนี้เป็นแบตโน้ตบุ๊กเก่านะ ผมเอามาโมครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้มันบางมาก ข้อดีของแบตตัวนี้นะครับของมันบอกว่ามี บี เอ็ม เอส ในตัวให้แล้วเห็นไหม ตัวนี้มี บี เอ็ม เอส ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูดีกว่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาคัตเตอร์ก่อน โอเคครับ ได้คัตเตอร์มาแล้ว ตัวแบตก็จะมีสามสายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมีสายอะไรบ้าง นี่ครับ เพราะว่าคนขายก็ไม่บอก ผมโทรไปถามเขาแล้วแหละ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็รับมาขายต่ออีกรอบหนึ่ง อืม เขาจะมีทั้งเป็นแบบว่า สิบสอง โวลต์ก็มีนะ ถ้าเป็น สิบสอง โวลต์ก็คือ ก็คือมันจะ มันจะแพ็คติดกันน่ะ ผมเห็นมีขายใน Shopee อยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปหาลิงก์ใน Shopee แต่ตัวนี้ผมไม่ได้สั่งจากใน Shopee นะครับ ผมสั่งจาก จากใน Facebook มา คนที่เขาขายอ่ะ นี่ เขาบอกว่ามีพ่อค้า ไม่ใช่พ่อค้าดิ มีลูกค้าของเขา ซื้อเอาไปทำลำโพงบลูทูธแล้ว เขาบอกว่ามันดีครับ จนลูกค้าคนนั้นก็มาสั่งเพิ่มอีก ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีเยอะขนาดไหน แต่เขาบอกว่ามีเป็นพันก้อนนะ <laughs> ไม่รู้ใครจะไปเหมาเขาหมดหรือเปล่า แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะว่ามันดีหรือไม่ดี นี่ครับ เดี๋ยวแกะให้ดูว่า ตรงนี้มันมี บี เอ็ม เอส ให้ด้วย ข้อดีของมี บี เอ็ม เอส ก็คือมันจะตัดไง ถ้าเรา ถ้าเราชาร์จเต็มมันก็จะตัดให้เลย เราก็ไม่จำเป็นแต่ต้องไปใช้ บี เอ็ม เอส เพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ สิบสอง โวลต์นะ เราก็สามารถเอาไปอนุกรมกันได้เลยครับ โดยไม่ต้องใช้ บี เอ็ม เอส อืม ผมแกะให้ดูแล้วกันตัวหนึ่ง ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ เพราะผมซื้อมามันก็ต้องเอามาใช้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเราก็ต้องแกะดูอย่างนี้แหละ นี่ครับ ส่วน บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นจ่ายกระแสพีคกระแสอะไรได้เท่าไหร่นะ นี่ครับ ก็จะมีชุดอันนี้ เห็นไหม มีชุดอะไรของมันเนี่ย สามตัว หนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็มีแบต เดี๋ยวค่อยไปลองดูใน เราไปหาข้อมูลใน Shopee ใน Lazada ดูแล้วกัน ถ้าเรามีไอ้ตัว ไอ้ ไอ้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สามตัวมันจะจ่ายกระแสได้เท่าไหร่ ค่อยไปเช็คดู เพราะว่าด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนไฟอะไรเท่าไหร่มาดูกัน เอามิเตอร์มาด้วย ตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จยังไม่ได้อะไรเลยนะ ผมได้มาใหม่ๆเลย แล้วก็จะมา มาแกะให้ดูเดี๋ยวไงเดี๋ยวคงจะต้องเอาไปชาร์จครับ เครื่องชาร์จผมก็มีอยู่ เครื่อง discharge เครื่องชาร์จอะไรผมมีหมดแหละ ผมสามารถจะเช็คได้อยู่ว่ามัน มันไฟเท่าไหร่ โอเค แต่ว่ามันมีสามขั้วก็เลยยังงงๆอยู่เนาะ ว่าทำไมมันถึงมีสามขั้ว แต่ถ้าเป็นแบตโทรศัพท์ทั่วไปมันก็จะมีสามขั้ว มันเอาไว้เช็คเวลาเต็มขั้วหนึ่ง นี่ครับ นี่ นี่แกะออกมาละ นี่ มีแบตบวกแบตลบอยู่ เห็นไหม นี่แบตลบแบตบวก ส่วนไฟที่ใช้งานก็คงจะต้องเป็นขั้ว P แน่ไง ตัว T ผมจากการคาดเดานะ T น่าจะเป็นพวก temperature ครับ เซ็นเซอร์ความร้อนมัน เดาเอานะ ไม่ชัวร์นะครับ เนี่ย เห็นปะมันจะมี P P บวก P ลบ ถ้าเป็นพวก บี เอ็ม เอส ทั่วไปก็จะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน เห็นไหม P ลบ P บวก เห็นไหม P ลบกับ P บวกก็ก็คือเป็นสายดำกับสายแดงเลย เราก็เอามาวัดดูเลย สายดำกับสายแดง มันต้องได้ สามจุดเจ็ด โวลต์อยู่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวผมค่อยเอาไปชาร์จครับ ดูนะ วัดดูครับ ขึ้นละ เห็นเขาบอกว่าถ้ามันต่ำกว่า สาม โวลต์ เขาจะไม่เอามาขายนะ เขาจะ เขาจะแกะวัด ก่อนขาย นี่ครับ สามจุดสี่ โวลต์ เห็นไหม ตอนนี้ไม่สาม สามจุดสี่ โวลต์ เขาก็เอามาขาย เดี๋ยวผมจะเอาไปชาร์จดู ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองช็อตดูดิว่ามันจะเป๊ะๆหรือเปล่า นี่มันก็แป๊บๆแลบๆเล็กน้อยนะ แต่คิดว่าเนี่ย เนี่ยมันมีเสียงแป๊ะๆแป๊ะๆเบาๆอยู่ใช่ไหม ให้ดูกันใกล้ๆ ให้ดูนะ นี่เห็นไหม ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวคงจะเอามาทำไฟตะเกียงเล่นแบบนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวคงมาทำไฟตะเกียงเล่นแบบนี้จะได้ดูเท่ๆ ก็คิดว่า สี่พัน มิลลิแอมป์ก็น่าจะได้ยาวอยู่ อันนี้ผมเปิดมาสองวันแล้วนะ ผมเปิดมาเป็นเครื่องดักยุงยังไม่หมดสักที ตัวนี้อึดชิบหาย หมื่นมิลลิแอมป์ครับตัวนี้ แต่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอมป์นี่ มันสองก้อนเนี่ยก้อนละ ห้าพัน ดูดิความหนาความบาง เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยลองคิดดูครับว่าจะเอามาทำอะไรกันดี เดี๋ยวผมขอเอาไปชาร์จก่อนแล้วกัน ตัวนี้ จริงๆอนุกรมให้มันได้ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะ แล้วเราก็ เอาไปใช้กับลำโพงบลูทูธได้สบายๆเลย หรือว่าใครจะทำมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เลยก็ได้ เพราะว่ามันมี บี เอ็ม เอส ในตัวแล้วไง เนี่ย บี เอ็ม เอส มัน เต็มแล้วตัดแล้ว อืม แต่ว่ามันบางบาง บางมาก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี สามก้อนยังไม่หนาเลย เนี่ย ถ้าเป็นแพ็คสามก้อน แพ็คสามก้อนก็ หนาเท่าไหร่เอง นี่ แค่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเอง แพ็คสามก้อน สามก้อนก็สิบสองโวลต์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราสิบหกโวลต์ นี่ บางบาง ใส่ตู้ลำโพงบลูทูธบางๆได้สบายๆเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าผมจะเอาไปทำอะไรกับมันดีเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปหาลิงก์ก่อนว่า ผมสั่งจากไหนมา แต่อย่าไปสั่งเยอะนะครับ เดี๋ยวหมด ผมว่าผมจะสั่งเพิ่มอยู่ เดี๋ยวหมด อืม เดี๋ยวสั่งมากักไว้อีกสักยี่สิบก้อนแล้วกัน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ